สวัสดีครับ วันนี้บริษัทระยองวิทยุสื่อสารจำกัดจะมาแนะนำ การชาร์จแบตเตอรี่ของ Motorola MTP-8500Ex นะครับ สำหรับการชาร์จนะครับก็ไม่ยากครับ เราสามารถนำวิทยุนะครับวางลงบนแท่นชาร์จตามล็อกของมันได้เลยนะครับ สังเกตไฟสถานะที่ตัวแท่นชาร์จจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 สีฮะ มีสีส้มอย่างที่ท่านเห็นอยู่ในรูปนี่นะครับในวิดีโอนี้สีส้ม ถ้าขึ้นสถานะนี้แปลว่าเป็นการชาร์จแบบช้านะครับ กล่าวคือไม่ว่าแบต ที่ท่านนำมาเสียบลงเนี่ยนะครับจะเหลืออยู่กี่เปอร์เซ็นต์ก็ตามนะครับ แท่นชาร์จนี้จะทำการคลายประจุออกจนหมดนะครับคลายประจุออกหมดเลยอย่างเช่นเหลือ 50% เนี่ยนะฮะจะคลายจนออกจนเหลือศูนย์เลย หลังจากนั้นสถานะจะเปลี่ยนเป็นไฟสีแดงเพื่อทำการชาร์จเข้ามานะครับ แบบนี้จะเป็นการชาร์จช้าแต่มีประสิทธิภาพสูงนะครับแบตเตอรี่สามารถประจุได้ความจุ สูงทีเดียวนะครับแต่เป็นการถนอมอายุของแบตเตอรี่ แต่กรณีที่ท่านต้องการใช้แบบเร่งด่วนนะครับ แบตเหลือ 50% เนี่ยจะมารอให้คลายประจุออกหมดแล้วค่อยชาร์จใหม่เนี่ยใช้เวลาหลายชั่วโมงนะครับท่านต้องการชาร์จณเดี๋ยวนั้นเลยนะครับ ให้ท่านทำการยก เครื่องออกจากแท่นนะครับ หลังจากนั้นวางลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไฟสถานะจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ ถ้าไฟสถานะเป็นสีแดงแบบนี้แปลว่า ทำการชาร์จทันทีนะครับ สมมติแบตถ้าเหลือ 50% ก็จะเริ่มชาร์จตั้งแต่ 50 51 52 จนถึง 100 เลยนะครับจะไม่มีการคลายประจุออกก็จะสามารถทำให้แบตเตอรี่นั้นเต็มได้อย่างรวดเร็ว มากกว่าการชาร์จแบบช้านั้นหลายเท่านะครับ หากไฟสถานะเปลี่ยนเป็นสีเขียวแสดงว่าแบตเตอรี่ท่านประจุเต็มสมบูรณ์แล้วนะครับสามารถ เอาไปใช้งานได้เลยครับ สำหรับรีวิวการชาร์จแบตเตอรี่ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ จากระยองวิทยุสื่อสารสวัสดีครับ